นี่นะพี่น้อง เขาเอิ้นหมากอิหยังล่ะนี่ ลูกอะไร หมากไอ้บ้านเฮาก็นี่เห็นไหมพี่น้อง นี่เห็นไหม มันยังไม่สุกนะคะเนี่ย นี่เกิดเองค่ะพี่น้อง มันเกิดเองตามธรรมชาตินี่แหละ นี่เต็มอยู่ด้านนี้ก็คือกัน เนี่ย นี่พี่น้อง เห็นไหม ใกล้สิสุกแล้วมั้ง ฝนตกค่ะพี่น้อง เห็นไหม ลูกมันเล็กๆ อะ ยายแป๋มไปทางเข้าบ้านแล้ว พวกเขาเจ้าเข้าไปเบิดแล้ว ยายแป๋ม อันนี้บ้านหลังเก่า แป๋มยายซื้อมาจากคนคนนี้แหละ คนนี้ เนี่ย ดินอันนี้ก็ของยายเลยนี่ เป็นนี่ ที่จอดรถอยู่นี่ กำลังสิเข้าบ้าน ไปเบิ่งบ้านก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ย หลายปีแฮงบ่ได้มา เขาเจ้าเถียงกันนะ คนที่เป็นของ แต่ว่าเขาเจ้ามาฟ้องว่า อันที่ว่าต้นหมากลิ้นจี่ตรงนั้น คนที่เพิ่นปลูกบ้านอยู่เนี่ย เพิ่นตัดลง ที่จริงมันเป็นของยายนะ เพิ่นก็อยากให้ยายมาเถียงเขานะ พูดถึงความจริง ยายบ่เถียง ไผบ่อยากได้ เอาไปโลด บ่เถียงผู้ใดพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่ลูก เห็นไหมพี่น้อง กำลังสวยเลย แต่ว่ามันคือสิบ่สุก นี่คือลูกต้น ต้นสนเนี่ยพี่น้อง สน ต้นสนหรือสนคริสต์มาสนะคะพี่น้อง